ฟ้อนลำแคนคอนเทสต์ เวทีที่เปิดโอกาสให้เยาวชนได้แสดงออกถึงความสามารถด้านดนตรีพื้นเมืองอีสาน เวทีแห่งเกียรติยศและความภาคภูมิใจ เวทีที่เฟ้นหาสุดยอดวงโปงลางระดับมัธยมศึกษาเพื่อการฟื้นฟู อนุรักษ์ ต่อยอด และเผยแพร่ศิลปะด้านดนตรีและการแสดงพื้นบ้านอีสานสู่เยาวชนคนรุ่นใหม่ ในปีนี้พบกับการประชันความสามารถของเยาวชนในการประกวดวงโปงลางพื้นเมืองอีสานฟ้อนลำแคนคอนเทสต์ครั้งที่ 7 มหกรรมลำผู้ไทย ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จากวงโปงลางระดับมัธยมศึกษาทั่วภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เฟ้นหา 7 วงสุดท้ายสู่การขับเคี่ยวในรอบชิงชนะเลิศ7 วงสุดท้ายในรอบชิงชนะเลิศฟ้อนลำแคนคอนเทสต์ครั้งที่ 7 มหกรรมลำผู้ไทย วงโปงลางพ่อแหล่โรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิ วงโปงลางเบญจมมหาราชโรงเรียนเบญจมมหาราชจังหวัดอุบลราชธานี วงสว่างแดนดินศิลป์อีสานโรงเรียนสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร วงศรีธันดรโรงเรียนโคกคอนวิทยาคมจังหวัดหนองคาย วงโปงลางบ้านกรวดศิลป์อีสานโรงเรียนบ้านกรวดวิทยาคารจังหวัดบุรีรัมย์ วงลุ่มน้ำเสิร์ชโรงเรียนชุมแพศึกษาจังหวัดขอนแก่น วงโปงลางแสนเมือง โรงเรียนหนองเรือวิทยา จังหวัดขอนแก่น ร่วมเปิดศึกประชันความสามารถเพื่อชิงความเป็นหนึ่งด้านดนตรีและการแสดงพื้นบ้านอีสาน ในการประกวดวงโปงลางพื้นเมืองอีสานฟ้อนลำแคนคอนเทสต์ครั้งที่ 7 มหกรรมลำผู้ไทย